ตะกี้เมย์มีเกริ่นไปแล้วค่ะพี่หมอว่า พี่หมอเนี่ยแบบดูแลผิวหน้าเมย์จากที่เป็นสิวแล้วก็
อ๋อ <laughs>
หาย ทุกคนลองดูผิวหน้าพี่หมอได้นะคะ
ค่ะ
คือแบบว่าสวยใสเนียนมากๆเลย
โอ้ <laughs>
เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแบบว่า ผิวบริเวณริมฝีปากค่ะพี่หมอปกติเนี่ยมันแตกต่างจากบริเวณอื่นยังไงบ้างคะแล้วเราควรจะต้องแบบดูแลยังไงบ้างนะคะ
อืมค่ะจริงๆอะผิวริมฝีปากอะมันก็คือเราอะก็ดูแลคล้ายๆกับผิวที่บริเวณอื่นเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องให้ความสำคัญมากกว่านะคะอันเนี้ยไม่ต้องบอกทุกคนรู้ดีว่าผิวที่ริมฝีปากเนี่ยต้องบางกว่าบริเวณผิวหนังที่อื่นอยู่แล้วปกติแล้วอะค่ะจริงๆอะถ้าในตำราของแพทย์ผิวหนังเขาก็จะเขียนเอาไว้เลยว่าผิวที่ในร่างกายเราอะผิวที่หนาที่สุดคือที่ไหนพอจะรู้ไหมคะ น้องเมย์พอจะรู้ไหม
เนี่ยกลัวของกลัวมากเลย
<laughs>
ฝ่ามือฝ่าเท้าอะไรอย่างงี้ไหมอะพี่หมอ
ฝ่ามือฝ่าเท้านี่เป็นอันดับ2อันที่หนาที่สุดก็คือที่เล็บค่ะเคอราตินที่เล็บอันนี้ก็ถ้ารองลงมาก็จะเป็นฝ่ามือฝ่าเท้าใช่ไหมคะแล้วก็จะเริ่มเป็นแบบที่แขนขาที่ลำตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ที่ริมฝีปากหรือบริเวณเยื่อบุต่างๆเนี่ยถือว่าบางที่สุดในร่างกายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวก็จะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ระคายเคืองได้ง่ายไม่ว่าจะอะไรก็ตามเช่นอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยหรือว่ามีอะไรที่มาเสียดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งเราเลียหรือว่ามีอะไรแบบสครับอะไรอย่างเงี้ยที่แรงเกินไปมันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเลือกพวกสกินแคร์อะไรต่างๆที่จะใช้กับที่ริมฝีปากเนี่ยต้องพิถีพิถันทั้งในเรื่องของส่วนผสมแล้วก็อะไรที่แบบระคายเคืองง่ายควรจะต้องเลี่ยงเข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าอะไรที่ควรอะไรที่ไม่ควรใช้นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือผิวที่บริเวณริมฝีปากอะค่ะ จะไม่มีสิ่งที่ผิวหนังที่อื่นมีก็คือต่อมเหงื่อแล้วก็ต่อมไขมัน ปกติผิวที่บริเวณร่างกายผิวหนังเราอะค่ะก็จะมีต่อมเหงื่อมีต่อมไขมันมีการคือต่อมไขมันมันก็จะมีหน้าที่ในการสร้างน้ำมันผิวใช่ไหมคะมันก็จะมีน้ำมันออกมาหล่อเลี้ยงก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นได้แต่ว่าที่ริมฝีปากเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะค่อนข้างแห้งได้ง่ายเพราะว่าเราไม่มีตัวที่แบบโดยธรรมชาติที่ทำหน้าที่สร้างตัว
นะที่ไม่ได้มีตัวสร้างมาเหมือนกับพวกผิวกายหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าอย่างนี้แบบว่าเราควรจะดูแลยังไงคะวันนี้เหมือนกับหลายๆท่านนะแบบพูดถึงเรื่องปัญหาปากแห้งเยอะมากเลยค่ะว่าแบบ
น้ำมันผิวขึ้นมา ใช่ อา
ทาแบบดื่มน้ำก็เยอะแต่ปากก็ยังแห้งอยู่หรือว่าทาลิปบาล์มแล้วก็ยังรู้สึกว่าปากแห้งอยู่ค่ะพี่หมอ
ค่ะ จริงต้องมาดูก่อนว่าปากแห้งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สาเหตุของการขาดน้ำอย่างเดียว การปากแห้งก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการขาดน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็การที่ดื่มน้ำให้ เพียงพอ 8-10 แก้วต่อวันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยลดการปากแห้งได้ แต่ว่ายังมีอื่นๆอีกนะ ก็อย่างเช่นอายุที่มากขึ้น เมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าปากเนี่ย
อา
จะมีความแห้งอยู่แล้วมากกว่าบริเวณอื่นๆของร่างกายใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วพอถ้ายิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ความสามารถในการกักเก็บตัวความชุ่มชื้นที่ผิว แล้วก็การสูญเสียน้ำอะค่ะ มันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆกลไกของผิวหนังที่บริเวณอื่นเลย ผิวหน้าเราผิวกายเราเหมือนกัน ทุกคนที่อายุเยอะขึ้นน่ะ ผิวมันจะสูญเสียน้ำได้เยอะขึ้น กักเก็บน้ำได้น้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
อายุก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง บางคนจะบอกว่าเหมือนตอนวัยรุ่นก็ไม่เห็นจะต้องทาลิปมันหรืออะไรที่แบบบำรุงผิวมากเท่าไหร่ แต่พออายุเริ่มเพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นว่าจะต้องบำรุงให้มากขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่ง ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อายุมากขึ้นปากก็แห้งขึ้นได้ละ <laughs> ค่ะ
แล้วมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะนอกจากเรื่องอายุ
อื่นๆ
ดื่มน้ำ
อื่นๆ เมื่อกี้การดื่มน้ำแล้วก็อายุแล้วใช่ไหมคะ ก็ยังมีเรื่องของ โรคต่างๆที่บริเวณริมฝีปากที่ทำให้เกิดการแห้งอักเสบ พวกนี้มีอะไรบ้าง การแพ้ลิปสติก การแพ้พวกสกินแคร์บริเวณที่ใช้กับใบหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะบางทีเราทาครีมที่หน้าใช่ไหม หรือว่า ตัวที่แบบใช้ล้างหน้า แล้วเราเวลาเราล้างหน้ามันก็จะมีการแบบบางทีเราทาแล้วก็ลูบแบบไปทั่วๆ มันก็จะมีการไปโดนริมฝีปากบ้าง อันเนี้ย การแพ้ไม่ใช่แค่แพ้ลิปสติก การแพ้สกินแคร์ที่ใช้กับที่ผิวหน้าเราอะค่ะ ก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการปากแห้งลอกอักเสบได้ นะคะ แล้วก็ คนที่ชอบแบบเขาเรียกอะไรเจาะใช้โลหะที่แบบเจาะริมฝีปากอะไร
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อันนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้แพ้โลหะ แล้วก็ทำให้เกิดปากแห้งอักเสบขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็พวกขาดวิตามินค่ะ ที่เจอบ่อยๆ แล้วก็ปากแห้งนะคะ ก็ B6 B12 ซิงค์ สังกะสี แล้วก็ตัวไบโอตินค่ะ ที่เจอได้บ่อยๆ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้บอกว่าปากแห้งแล้วให้ไปกินวิตามินนะ จริงๆก็คือมันจะต้องตรวจก่อนว่ามีการขาดซิงค์ ขาดไบโอติน ขาดวิตามิน B หรือเปล่า มันถึงจะมีประโยชน์ในแง่ของการที่เราเสริมวิตามินนั้น แต่ถ้าเราไม่ได้ขาดแล้วเราไปกินเสริมก็ มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรอะค่ะ
ฟังพี่หมอแล้วเมย์มีคำถามแวบขึ้นมานิดนึงอะค่ะลูกค้าเคยบอกเราว่าเนี่ยเคยใช้ลิป IRA ค่ะไม่แพ้เลยแต่พอแบบผ่านไปนานๆค่ะหรือว่าเขาก็แล้วก็เคยมีเคสอื่นนะที่ใช้ลิปอื่นไม่แพ้เลยแต่พอผ่านไปแบบปีสองปีก็ยังใช้ลิปอันเดิมแต่ว่ามันแพ้อะค่ะมันจะเกี่ยวกับอายุที่เปลี่ยนไปไหมคะหรือว่าพี่หมอคิดว่ามันน่า
หมายถึงอายุแบบ
ใช่
แพ้นี้อาจจะต้องมาดูค่ะว่าจริงแพ้หรือเปล่าเพราะว่าการที่ปากแห้งอักเสบลอกอาจจะเป็นอาการของการแพ้ก็ได้หรือเป็นอาการของการระคายเคืองก็ได้ หรือว่าเป็นจากสาเหตุอื่นๆเลยก็ได้เพราะว่าโดยปกติแล้วอะค่ะถ้าแพ้เนี่ยมันก็มักจะมีอาการตั้งแต่ช่วงแบบ แรกๆเต็มที่ประมาณ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นคงต้องเช็คแต่ถ้า2ปีแล้วเนี่ยต้องดูอีกอย่างว่ามันหมดอายุเราหรือยังบางทีลิปสติก ที่เราแกะใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวันหมดอายุหลังจากที่เราเปิดแล้วอะเปิดแพ็กเกจจิ้งแล้วอะค่ะ แต่ว่าจะมีแบบมีบางกรณีนะคะเช่นบางผลิตภัณฑ์น่ะเขาใช้ตัว active ingredient ตัวเดิมแต่ว่าเขาผสมพวกเบสอื่นๆ บางทีอะเราบอกเราใช้สกินแคร์หรือว่า ลิปมันยี่ห้อเดิมกลิ่นเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ดีไม่แพ้แล้วกลายเป็นแพ้อย่างเงี้ยบางคนเขาจะมีบางแบรนด์เขาจะเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยที่อยู่ในนั้นนะคะ
อืมที่ตรงนั้นเข้าใจมันเปลี่ยนค่ะ
ก็อาจจะแพ้ตัวนั้นก็ได้ ทีนี้ถ้าจะให้ชัวร์แพ้ไหมมันก็จะมีการทดสอบเขาเรียกว่า patch test ก็คือการเอาผลิตภัณฑ์หรือสกินแคร์ที่เราใช้อะค่ะไปทำการทดสอบว่าเรามี ผสมตัวไหนที่อยู่ในนั้นไหมคือถ้าไม่แน่ใจก็ไปโรงพยาบาลทดสอบได้ค่ะก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราแบบพอทดสอบปุ๊บเขาก็จะตรวจให้เป็น panel เลยว่าเซตลิปสติกเซตสกินแคร์เซตยาสระผมอะไรเงี้ยตัวไหนที่เขานิยมนำมาผสมเราก็จะมีเป็น list เลยว่าตัวไหนเราแพ้ไม่แพ้ต่อไปเวลาเราเลือกซื้ออะเราจะได้รู้ว่าตัวเนี้ยเราควรเลี่ยง ค่ะ
จริงค่ะคือแบบเมย์แบบว่า จะมีลูกค้าบางกลุ่มของ IRA ที่แพ้ง่ายมากๆเลยแล้วเมย์แบบว่า encourage เขามากๆว่าแบบอยากให้ลองไปตรวจ patch test มากๆเลยค่ะแบบต่อไปเวลาเลือกซื้อส่วนผสมเนี่ยก็ดูได้เลยว่ามันมี
อืม
list ที่แบบว่าเราแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมีน้องชมด้วยว่าคุณหมอสวยมากๆค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆลิปสติกอะค่ะเราควรใช้แบบผสมสารกันแดดไหมคะหรือว่ามันผิดหรือว่าไม่ต้องหรือต้องอันไหนจะดีกว่ากันนะคะ
ก็ถ้าให้แนะนำเนี่ยถ้าตามคำแนะนำของสมาคมแพทย์ผิวหนังก็แนะนำว่าควรจะมีผสมสารกันแดดด้วยอะค่ะริมฝีปากเป็นบริเวณที่เรามักจะมองข้าม แล้วก็การที่โดนแสงแดดนานๆมีโอกาสที่คือสิ่งที่กังวลเนี่ยมากกว่าการที่โดนแดดแล้วปากจะเหี่ยวคล้ำหรือว่าแบบ มีริ้วรอยเยอะขึ้นเนี่ยคือมะเร็งผิวหนังค่ะส่วนใหญ่เราก็มักจะมองข้ามที่ริมฝีปากโดยเฉพาะริมฝีปากด้านล่างเพราะว่าเวลาเราเดินออกกลางแจ้งใช่ไหมคะด้านริมฝีปากล่างจะเป็นบริเวณที่สัมผัสกับแสงแดดมากกว่าริมฝีปากบน ใช่คะเพราะคงไม่มีใครเดินเงยหน้า
จริง
เงยหน้า
ทำไมแดดมันแบบโดนริมฝีปากล่างเราก่อนข้างบนนะคะมันใหญ่
เวลาแดดส่องจากข้างบนใช่ไหมคะ พระอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะเราแล้วก็ริมฝีปากล่างเราก็แบบ เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยริมฝีปากบนมันก็คว่ำลงริมฝีปากล่างก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะโดน
เรียกว่าริมฝีปากล่างมีความแบบห้อยกว่าข้างบนใช่ไหมมันจะแบบว่า
ถ้าคนที่ริมฝีปากข้างล่าง ค่อนข้างเนื้อหนา
โอเค โอเค
ก็จะมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรทาค่ะลิปที่ผสม SPF อย่างน้อยก็ SPF 15 แต่ถ้าคนที่จะไปทะเลไปดำน้ำหรือไปอะไรที่แบบจะต้องออกไปขึ้นภูเขาหรืออะไรที่แบบแดดจ้า UV index สูงๆเงี้ยอาจจะต้องเกิน 30-50 ขึ้นไปค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นลิปที่ผสม SPF ตัวกันแดดนะคะเขามักจะผสมในลิปบาล์มก็จะมีทริคถ้าสมมุติว่าคนที่แพ้ระคายเคืองง่ายก็พยายามเลือกกลุ่มที่เป็น physical sunscreen นะคะพวก zinc oxide ไทเทเนียมไดออกไซด์อะไรพวกเนี้ย ก็จะมีความเสี่ยงในการแพ้น้อยกว่ากลุ่มที่เป็นพวก chemical มันก็จะแพ้ได้มีโอกาสแพ้ได้เยอะกว่าแต่ไม่ได้บอกว่าจะแพ้ทุกคนนะคะ
คราวนี้แล้วถ้าเลียปากคะเหมือนพี่หมอก็เกริ่นไปช่วงแรกแล้วว่าเอ้ยเราเลียปากมันจะมีผลเสียมากน้อยแค่ไหนเหรอคะ
เลียปากเนี่ยมีผลเสียแน่นอนค่ะปกติเราเลียปากก็คือ สิ่งที่อยู่ในปากเราอะค่ะน้ำลายเนาะ น้ำลายเนี้ยพอโดนที่ริมฝีปากเราแล้วก็พอน้ำลายระเหยไปเนี่ยน้ำลายจะนำพาเอาน้ำที่อยู่ที่ริมฝีปากเราออกไปด้วยเพราะฉะนั้นหนึ่งคือการระเหยของน้ำจะเยอะขึ้นริมฝีปากแห้งมากขึ้นได้แล้วก็น้ำลายก็ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่ถูกไหมคะน้ำลายคนเราไม่ได้ sterile เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะทำให้มีการปากแห้งอักเสบแล้วก็มีการติดเชื้อตามมาได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่แนะนำให้เลียริมฝีปากบ่อยๆคือที่จริงมีโรคนะคะคือคนที่ชอบเลียริมฝีปากบ่อยๆจะเป็นโรคโรคหนึ่งในทางการแพทย์ก็จะแนะนำว่าถ้าใครที่ชอบเลียริมฝีปากค่ะให้พอจะเลียปุ๊บ กำลังจะแลบลิ้นออกมาแล้วให้รีบเอาลิปมันไปทาเลยแทนนี่ก็จะช่วยได้ ค่ะจริงๆอ่ะเวลาเลือกลิปสติกอ่ะก็มีความสำคัญนะคะคือลิปสติกอ่ะมันจะมีหลายๆรูปแบบมากเป็นแบบมีลิปบาล์ม lip oil ใช่ไหมคะมี อะไรอีกอ่ะ gloss
ลอสมีลิป matte lip tint อะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ลิปกลอส ลิป matte lip tint คือปกติแล้วอะลิปสติกมันจะมีส่วนผสมหลักๆอยู่3อย่างด้วยกันก็คือมีตัวแว็กซ์ใช่ไหมคะแว็กซ์แล้วมี oil แล้วก็มีส่วนที่ทำให้เกิดสีก็คือตัว pigment
อ่าค่ะ
ทีนี้เนี่ยคือถ้าเข้าใจอ่ะจะรู้ว่าริมฝีปากเราเหมาะกับการใช้ลิปแบบไหน ตัวแว็กซ์อะค่ะมันจะค่อนข้างที่จะติด แล้วก็เนื้อจะค่อนข้างแบบ ทำให้สีติดแล้วก็พวกนี้ลองสังเกตง่ายๆก็คือในลิปสติกที่ long lasting อะค่ะที่เขาโฆษณาว่าแบบสีติดทนนานสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีแว็กซ์เยอะแต่จะมี oil น้อย
อ่าใช่เพราะมันจะฝืดมันจะได้ matte นะเนาะค่ะ
ใช่แล้วก็ pigment ก็จะเยอะก็คือมีเม็ดสีเพราะฉะนั้นก็จะสีเข้มติดทนนานแต่ด้วยความที่มี oil น้อยเนี่ยจะทำให้ไม่เหมาะเท่าไหร่กับคนที่ผิวแห้งระคายเคืองเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ผิวแห้งเนี่ย ก็แนะนำว่าพยายามเลี่ยงกลุ่มที่เป็นแบบลิปที่เป็นแบบ long lasting หรือว่าเป็นพวกอีกอันนึงที่เป็นลักษณะคล้ายๆนี้คือ crayon ที่เป็นปากกาลิปสติกอะค่ะ
อ๋อที่มันเหมือนแบบดินสอเทียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คล้ายๆอะไรอย่างนั้นพวกนั้นจะมี oil น้อยแต่สีจะติดทนนานแล้วแต่จะทำให้คนที่ปากแห้งอยู่แล้วเนี่ยยิ่งแห้งไปใหญ่ แต่ก็จะมีวิธีถ้าคนที่แบบอยากให้ลิปปากเราแห้งเนี่ยแหละแต่ว่าอยากให้ลิปมันแบบติดทนนานและให้ชุ่มชื้นด้วยก็อาจจะทาลิปที่เป็นแบบ matte ลงไปก่อนแล้วก็ใช้พวกวาสลีนหรือว่าปิโตรลาตุ้มเจลหรือว่าใช้พวก gloss มาทับก็ได้อันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งถ้าคนที่ปากแห้งนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ลิปที่เป็นแบบ gloss หรือว่าตัวครีมพวกนี้จะมี oil เยอะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมันวาวแต่เขาก็จะมี
มันก็จะชุ่มชื้นเนาะ
ใช่ก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ จะมีแว็กซ์น้อยเพราะฉะนั้นสีจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่
อ่าใช่ ชอบมีคนถามว่า
<chuckles>
ลิปกลอสสีจะทนไหมคะเมย์จะแบบว่ามันไม่ทนมันไม่ทนเราต้องตอบ
มันเป็น
ไม่ทนไม่ทนเลย
มันจะไม่ทนเพราะว่าโดยหลักการของการทำลิปกลอสเองเนี่ยมันจะไม่ได้ผสมแว็กซ์เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากให้สีทนก็อาจจะต้องใช้ combination 2อย่างร่วมกันแต่ทีเนี้ย
อ่า
ลิปกลอสเนี่ยก็จะต้องมีข้อระวังก็คือลิปกลอสด้วยความที่มี oil เยอะใช่ไหมคะ oil บางชนิดก็อาจจะทำให้ก่อสิวได้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยจะทำให้เกิดสิวที่บริเวณริมฝีปากได้เพราะฉะนั้นก็ลองดูถ้าคนไหนที่แบบ เป็นสิวแล้วก็เกิดสิวบ่อยๆที่บริเวณรอบๆปากหรือริมฝีปากอะไรเงี้ยลองเลี่ยงลิปกลอสดูอาจจะดีขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าลิปกลอสทุกอย่างทำให้เกิดสิวนะคะขึ้นกับ oil ที่อยู่ในนั้นเพราะว่า oil บางอย่างก็ไม่ได้ทำให้ก่อสิว oil บางอย่างก็ทำให้เกิดสิวได้
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแบบว่าได้ประโยชน์มากเลยเมย์ก็ได้ความรู้ใหม่ในหลายๆแง่มุมมากเลยแล้วก็เชื่อว่าลูกเพจน่าจะได้แบบว่ารับความรู้แล้วก็ได้สิ่งที่เขาถามมาได้รับคำตอบแล้วแหละยังไงขอบคุณมากเดี๋ยวไว้วันต้องแบบชวนพี่หมอมาใหม่รู้สึกว่าแบบน่าจะมีเรื่องให้คุยกันแบบอีกเยอะมากแน่เลยค่ะเพราะพี่หมอแบบความรู้เยอะมากหลายท่านอาจจะไปติดตาม
ค่ะ
Hello Skin by หมอผิวหนังได้นะคะเป็นเพจของพี่หมอมีความได้แบบความรู้มากในเชิงแบบ insight ทางการแพทย์มากค่ะขอบคุณพี่หมอนะคะเดี๋ยวไว้เราคุยกัน
ได้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ